เมื่อเช้านี้7 โมงเช้าผมก็คุยทางท่านผบ.ทบ.แล้วนะครับรับทราบสถานการณ์แล้วนะครับทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การควบคุมที่ดี นะครับ
มีแผนรองรับการทะลักเข้าไทยบ้างไหมคะ
ไม่มีปัญหา มีครับมีอยู่แล้วมีรองรับหมดแล้วครับมีการพูดคุยตลอดเวลาเมื่อวานนี้ผมคุยทางท่านผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารบกว่าเรื่องของที่เขามีปัญหากันเนี่ยเรื่องของการที่จะล้นเข้ามาในชายแดนเรารับไม่ได้นะเครื่องบินที่จะบินผ่านน่านฟ้าเรามาก็รับไม่ได้นะห้ามเด็ดขาดที่จะมีการล้ำน่านฟ้าเข้ามาท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเองก็บอกว่ามี direct line กับ counterpart ของท่านเองแล้วท่านก็ได้คุยแล้วแล้ววันนี้ เข้าใจว่าเมื่อคืนนี้ท่านก็ออกข่าวมาว่ามีการเตรียมพร้อมนะครับว่ามีการเราต้องมีการไม่ให้มีการวกเข้ามาได้ นะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ วางแผนไว้แล้วก็มีการพูดคุยกันในเชิงลึกอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับแต่ขอให้มั่นใจและสบายใจได้ว่าทุกภาคส่วนมีการพูดคุยกันตลอดเวลาครับ